เขาเห็นของเราปุ๊บนี่แหละค่ะเจ้านี้แหละที่เห็นของเราปุ๊บ
ก็เลย
พี่เขาแบบว่าจะมาเกี่ยวข้าวเขามาเห็นเฮ้ยอมรดินกันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหร
อ๋อ
ก็เลยแบบตื่นเต้นมากเขาก็เลยบอ
อ
อะฮะ
กว่าดีจังเลยสั่งให้พี่หน่อยมาค่ะมาให้เลย
อ๋อเหรอคะ ดูดินแล้วดินมันนุ่มจริงเนาะ
จริงค่ะดูค่ะดูจากดินได้เลยค่ะ
ดินมันนุ่มมากเลย
อะฮะ
เพราะว่าดูจากแปลงนั้นสิคะแปลงนั้นไม่ได้ใช้กับแปลงนี้ค่ะดู
ค่ะ ค่ะ
อืมต่างกันเนาะ
ความแบบไอ้นี่ใช่ค่ะคนตีบอกว่าต่างกันเลยค่ะ
ต่างกันเลยใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะคนตีคนเดียวกันค่ะบอกว่าต่างกันใช่ค่ะคนตีดินคนเดียวกันค่ะเขาบอกว่าต่างกันเวลาที่ลงอันนี้จะแบบว่าจะสบายแล้ว
คะ อ๋อคนตีคนเดียวกัน อืม
อืม
ก็วิ่งได้คล่องกว่าอันนั้นจะแบบว่าติดอันแบบ
วิ่งลื่นเนาะ
อ๋อมันจะติดใช่ไหมคะ
ว่า มันจะแข็งมันจะ
ใช่มัน
อา
ดินทางนู้นมันจะแข็งแล้วก็เหนียว
แข็งค่ะ ใช่
แต่อันนี้คือปั่นแล้วไม่ติดเลยอ๋อ
ใช่แต่ของเราแบบปั่นแล้วไม่ติดค่ะ ปั่นแล้วสลายดีค่ะ
แสดงว่า
ของเรา
จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังกรีนเพาเวอร์ใช้ดีใช่ไหมคะ
ใช้ดีค่ะนี่ไงนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะที่ใช้ของ
นี่
Green Power นะคะอันนี้ก็ใช้ของ
อ๋อค่ะ
Green Power นะคะ
ค่ะ
แปลงนี้ก็ใช้นะคะแต่จะดำวันที่8ค่ะ
อืม
แปลงนี้จะดำข้าววันที่8เขา
อืม
เนี่ย
ประทับใจมากค่ะเขาบอกว่าเนี่ยค่ะดูสิคะดินแบบว่าดูดินซุยมากเลยใช่
ประทับใจเนาะ ใช่
เหม็นไหมคะตอนใช้ไป
ไม่ค่ะไม่เหม็นค่ะไม่มีกลิ่นเลยค่ะใช่
ไม่เหม็นเลยใช่ไหมคะ แล้วตีเทือกง่ายเนาะ
ตีเทือกง่ายค่ะ
ตีเทือกง่าย
เขาดีใจค่ะที่ออกมาเป็นสภาพนี้เพราะว่าดูจากดินนะคะว่าดินน่ะดีกว่าตอนที่เรา
อืม สภาพนี้ อ๋อ
อืม
เผาฟางอีกอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นปุ๋ยโดยอัตโนมัติอย่างที่บอกค่ะ
อ๋อ ค่ะเออ
อ๋อพี่หมอนแล้วก่อนหน้าที่จะมาใช้ตอซังที่เขาทำอยู่อะมันจะเป็นสภาพแบบไหนอะคะ
ใช่ ก็คือเราจะใช้วิธีการเผากัน
ค่ะ
อา
พอเผาแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างล่างดินจะเป็นยังไงหรือ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ผลผลิตจะเป็นยังไงแต่ว่าอีดีหญ้าเป็นพวกอีดีละมานอะไร
อือฮึ
หญ้าดีด
เงี้ยค่ะ มันจะ
อืม
ที่เขาเรียกว่า
เยอะใช่
อืม
ข้าวดีดเยอะ
หญ้าดีดข้าวดีดอะค่ะละมานอะไรเงี้ยมันจะขึ้นเยอะเขาก็
อือฮึ
ค่ะ
เลยถึงจะหาวิธีที่จะมาเปลี่ยนแปลงทำให้น้อยลง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
พอเผาเสร็จพอมันเดินความร้อนมากๆอะธาตุอาหารที่อยู่ในดินอะลูกมันก็จะหมดไป
มันก็เสื่อมมันก็เสื่อม
มันเหมือนมันตายเพราะฉะนั้นพอเราใช้ตอซังไปปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่าไปช่วยฟื้นฟูให้ธาตุอาหารที่มันตายไปแล้วอะมันเกิดกลับขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นดินแร่ธาตุทางเนี้ยมันก็เลยอุดมสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นตอนนี้ถูกต้องไหมคะพี่หมอน
ค่ะ เกิดขึ้นมาใหม่ ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
ถ้าโดยปกติเนี่ยอุณหภูมิการเผาเนี่ย750 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยแร่ธาตุมันตายหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวนาสามารถเลือกได้ว่าจะเผา
หรือจะย่อยสลายต่อ
หรือว่าจะใช้ย่อยสลายตอซังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูอยากถามนะแหม่มว่าตัวตอซังเนี่ยค่ะมันจะปลอดภัยทั้งกับคนกับสัตว์ไหมคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่เยี่ยมที่สุดในโลกเลย เป็นคำถามที่ดีมาก ปลอดภัยทั้งสัตว์และก็คน และก็เสียงยืนยันอีกท่านหนึ่งก็คือพี่สมรเนาะ
ค่ะ
พี่หมอนใช้อะไรนะคะ
Green
Green Power
Green Power
Power
ย่อยสลายตอซัง <laughs>
ค่ะ ก็พอดีจิ๊บอะมาหาพี่สมรเขาเนาะแล้วพี่สมรบอกว่าเนี่ยคุณจิ๊บแปลงข้างๆเนี่ยเขาก็มาใช้ ก็เลยอยากทราบว่า มีความคิดเห็นยังไงคะถึงมาใช้ผลิตภัณฑ์กรีนเพาเวอร์เรา
ก็เห็นก็ดินก็ดีไงแบบฟางก็นั่นหน่อยตีแล้วมัน
อ๋อ
แบบตีแล้วฟางมันจมไง
ฟางมันยุ่ยจม
ยุ่ยจม
อ๋อ
นี่ก็ให้หมอนเอาหมอนสั่งมาให้
ค่ะ สั่งมาให้ใช้
ใช้
แล้วพอใช้ไปแล้วพอได้ใช้แล้วเห็นดินมันเป็นยังไงคะ
ใช่
ดินดีดำปูด้วย
อืม
ครั้งที่แล้วที่เรามาคุณจิ๊บจำได้ไหม
ยังเป็นตออยู่เลย
ดินลุงอ่ะใช่แล้วก็มันจะแน่น
ยังนั่นอยู่
มันเหมือนดินเหนียวใช่ไหมคะแต่วันนี้ณวันนี้ที่เราเห็นคือดินมันฟูเป็นสีดำ
ยังใช่ ยัง เป็น
และมีไส้เดือนด้วยที่คุณลุงทำนามาเนี่ยเคยมีไส้เดือนบ้างหรือยัง
ได้เดือน ไม่เคยมีเลยเนี่ยเพิ่งครั้งแรก
ไม่เคยมีเลย
โอ้โห
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นไง
ครั้งแรกเลย
ประทับใจเลยใช่ไหมคะนี่
ครับจับใจ
แล้วมันมีกลิ่นไหมคะพอเวลาใช้ไปแล้วไม่มีกลิ่นด้วย
ไม่มี
อือหือ
สุดยอดเลยไหมลุง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลย